สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะพามาเล่นเกมที่ชื่อว่า Plants versus Zombies Heroes นะคะ พี่ปุ๊กรู้สึกว่าเกมนี้ช่วงนี้ค่อนข้างได้รับกระแสเยอะขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เกมนี้มีออกมาไม่ต่ำกว่าประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด ปีแล้วนะ พี่ปุ๊กก็เล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ไม่งั้นดูมาดูนี่ดู deck ของฉัน ฉันมีครบ ฉันเล่นบ่อย ฉันเล่นทุกวัน ฉันเล่นทุกสัปดาห์ ฉันเล่นทุกเดือน ฉันเล่นทุกปีและนี่นะคะก็คือหน้าตาของเกม Plants versus Zombies Heroes นะคะ เข้ามานี่เห็นแบบนี้นะคะ มีหลายโหมดให้เลือกมากเลย โหมดแรกนะคะก็คือ Plant Mission ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องเล่นผ่านด่านไปทีละนิดทีละนิด ซึ่งอันนี้พี่ปุ๊กเล่นผ่านไปหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ Zombie Mission ก็คือเราก็จะเล่นเป็นซอมบี้ แล้วก็จะมีโหมดที่เป็น Challenge นะคะ Challenge นี้เปลี่ยนทุกวันนะคะ ตอนประมาณตีหนึ่งจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดทุกวัน มันจะเป็นแบบทดสอบของเกมนะคะ ก็คือเขาจะเลือกมาให้เลยว่าเราจะเล่นเป็นตัวอะไรและเขาจะมีบททดสอบอะไรของเขาอะแต่ละวันจะไม่เหมือนกันสนุกมาก น่าตื่นเต้นมาก ส่วน Battle Mode นะคะ ก็จะมีแบบเป็นเป็นแบบธรรมดานะคะ คือเจอกับใครก็ได้นะคะ ได้รางวัลกับอีกแบบหนึ่งคือแบบ rank ค่ะ ซึ่งพี่ปุ๊กเล่น rank และนี่ก็คือแบบ rank นะคะ ก็คือแบบว่าคนเก่งจะเจอกับคนเก่งนะคะ ยิ่งเราได้เลเวลสูงขึ้น เราก็จะเจอกับคนที่เลเวลสูงขึ้นนะคะ รู้สึกว่าจะมีตัดรอบตอนเอ่อดาวครบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นหลีกๆไป และนี่ก็คือคอลเลกชันนะคะฮีโร่เรามาดูกันก่อนว่าฮีโร่ที่พี่ปุ๊กมีตอนนี้นะคะ เหลืออยู่แค่ถ้าเกิดตัว plant นะคะ พี่ปุ๊กไม่มีตัวแครอท beta นี่ตัวนี้ไม่มีนะคะ ซึ่งหาซื้อไม่ได้ด้วย อาจจะต้องเอ่อรอรออีเวนต์ของเขามา ส่วนตัวซอมบี้ก็ไม่มีอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เขาให้มาเนี่ยตอนเลือกเนี่ยคือเขาให้เลือกได้แค่ทีละหนึ่งตัว ถ้าเกิดเราได้ตัวนั้นเราก็จะไม่ได้ตัวนี้อะไรประมาณนี้ ก็คือไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปปลดล็อกยังไง เออใครรู้วิธีปลดล็อกหาไอ้ตัวเนี้ยบอกด้วย หรือว่าเราจะต้องทำ quest quest ให้เสร็จก็ไม่แน่ใจ เอาล่ะวันนี้นะคะเราจะเข้ามาใน challenge นะคะ challenge ของแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกัน เข้ามาใน challenge นะคะ ตอนนี้เราจะได้เล่นรับบทบาทเป็นซิตรอนไซตรอนใช่ไหมในตัวนี้นะคะมี skill อยู่ สี่ skill นะคะ skill แรกนะคะก็คือทำให้ศัตรูนะคะ กลายเป็น random zombie นะคะที่มีค่าสมองแค่ หนึ่ง สมองเท่านั้น skill ที่สองนะคะก็คือ skill ที่สร้างวอลนัทขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราได้การ์ดฟรีเพิ่มมาอีกหนึ่งการ์ด skill ที่ สาม คือ skill ที่ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ มีเลือดบวกสองนะคะ แล้วก็อมตะใน turn นั้น skill สุดท้ายค่ะสามารถทำให้ต้นไม้ของเราทุกต้นนะคะ ไม่สามารถทำลายได้หรือหรือเป็นอมตะใน turn นั้นค่ะ แล้วเราก็ยังได้สุ่มการ์ดขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค และใน challenge เกมนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ดวงนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันศัตรูก็จะได้สมองขึ้นมาอีก สอง อันเหมือนกัน เอาละเรามาเริ่มกันเรามาดูว่าเราจะเจอกับศัตรูตัวไหน ศัตรูที่เราได้วันนี้นะคะก็คือตัว Infinity นะคะ Infinity นะคะโอเค ในเกมนี้นะคะ ปกติจะมีอยู่ สาม turn turn แรกก็คือ turn ของ Zombie Hero นะคะ เขาจะส่งซอมบี้มานะคะ ส่วน turn ที่ สอง จะเป็น turn ของต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยสามารถส่งได้ทั้งฮีโร่แล้วก็การ์ด skill นะคะ ส่วน turn ที่ สาม นะคะจะเป็น turn ของซอมบี้ซึ่งรอบนี้นะคะซอมบี้จะเล่นได้แค่การ์ด skill เท่านั้น พอหลังจากจบเกมที่ สาม ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเกมต่อสู้กันเลย ตอนนี้นะคะซอมบี้ที่ฝ่ายตรงข้ามได้ส่งมานั่นก็คือ Space Pirate ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดเขาได้โจมตีกับ Plant Hero ของเรานะคะ damage ของเขาคือ ห้า แต่ถ้าเกิดเขาได้โจมตีกับการ์ดต้นไม้ของเรานะคะ damage เขาจะเหลือแค่ สาม เท่านั้น ตัวนี้มีความยากก็คือถ้าเกิดเราลงการ์ดต้นไม้นะคะ ในเลนนี้นะคะ ซอมบี้ตัวนี้นะคะจะหนี random ไปเลนอื่นเลยทำให้วิธีการสู้ของเขาจะค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เรามีการ์ดนะคะสำหรับแก้ skill ของไอตัวนี้นะคะ ก็คือการ์ดตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือถ้าเกิดเราลงอันไหนก็ตาม เราสามารถสั่งให้ซอมบี้ตัวนั้นอะมาหาเราในเลนนั้นได้ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าตัว Hot Date ตัวนี้นะคะ ถูกโจมตีนะคะ เราก็จะทำ damage คืนไปให้ซอมบี้ตัวนั้นนะคะสาม damage ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะล่อให้ ซอมบี้ตัวนี้นะคะ มาเลนเรา พอเขาโจมตีเราปุ๊บเราตายเราก็จะทำ damage คืนไปสาม damage มีดวงอาทิตย์เหลืออยู่หนึ่งดวง พี่ปุ๊กจะไม่ทำให้มันเสียเปล่านะคะ พี่ปุ๊กก็จะใส่การ์ดต้นไม้เข้าไป เป็นการ์ดกระบองเพชร Galacta Cactus นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดถูกทำลายนะคะ ก็จะก็จะส่งหนึ่ง damage นะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ของเขาฮีโร่ของเรา แล้วก็ซอมบี้ของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ต้นไม้ของเราด้วย โอเค เริ่มเกมเลย และเนื่องจากซอมบี้ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ได้ส่งการ์ด Space Pirate ที่มีมูลค่า สาม สมองนะคะ ส่งมาทำให้เขาไม่เหลือสมองแล้ว ดังนั้นใน turn ต่อไปเป็น turn skill card นะคะ เขาก็จะไม่มีสมองเหลือในการใช้ skill card เอาละเรามาดูกัน ตอนนี้เป็นตาซอมซอมบี้ trick นะคะ ซอมบี้ skill เห็นไหมเราก็จะทำได้ปั้งตายเลย ในขณะเดียวกันที่เราส่ง Galacta Cactus ไปเราก็ทำ damage เขาไปสอง damage นะคะ ตอนนี้เลือดของฝ่ายตรงข้ามเหลืออยู่ สิบแปด ถ้าเกิดเขาเหลือศูนย์เมื่อไหร่เราก็จะชนะค่ะ ต่อไปเป็นการต่อไปนะคะ ฝั่งตรงข้ามได้ส่งซอมบี้มา ซึ่งเราไม่รู้ว่าซอมบี้อะไร เพราะว่าอยู่ในหลุมฝังศพ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Grave Robber ตัวนี้ ในตัวนี้นะคะเขามี skill Blue Eyes ก็คือถ้าเกิดเขาทำ damage ให้กับ Plant Hero นะคะ เกราะของเราก็จะไม่ขึ้นเลย และเมื่อซอมบี้ตัวนี้เกิดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีซอมบี้ที่เป็นหลุมฝังศพโผล่ขึ้นมานะคะ ซอมบี้ตัวนี้ก็จะได้ damage เพิ่มหนึ่ง damage เลยทีเดียว ตอนนี้นะคะพี่ปุ๊กมีตัวนี้ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ Snake Grass ค่ะ ตัวนี้สามารถเล่นบนน้ำได้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นตัวที่อันตรายมาก เพราะว่าทุกครั้งที่จบ turn นะคะ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ตายนะคะ มันจะแยกร่างออกมาทางขวาของเลนนะคะทำให้เราได้ต้นไม้มาฟรีๆอีกหนึ่งต้น ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูไม่สามารถทำร้ายตัวนี้ได้ ตัวนี้จะงอกไปทุกๆ turn บางทีงอกจนเต็มเลนก็เป็นไปได้ แต่ว่างอกเฉพาะทางขวาของต้นไม้ต้นนี้เท่านั้นนะ ดังนั้นพี่ปุ๊กก็จะเอามาปลูกที่ต้นนี้ โดยใช้ค่าดวงอาทิตย์จนหมดเลย ไม่เหลือเลยนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเขายังมีค่าสมองของเขาเนี่ยเหลือในการใช้ skill card หรือเปล่า ซอมบี้ที่เป็น gravestone หรือว่าหลุมฝังศพนะคะ เขาจะโผล่มาให้เราเห็นนะคะ ใน turn ที่เป็น turn skill card ของซอมบี้ค่ะ เราจะไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร ยกเว้นเรามีการ์ดที่มองได้นะ การ์ดตัวนี้ที่เขาส่งมานะคะ คือ Captain Flame Face นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งผลให้ซอมบี้ที่เป็น Pirate Zombie นะคะ สามารถยิงทะลุต้นไม้มาโดน Plant Hero ของเราได้ทันที ซึ่งเราก็ต้องจัดการตัวนี้เหมือนกัน เอาละค่ะ พี่ปุ๊กรู้แล้วว่าพี่ปุ๊กจะจัดการมันได้ยังไง ก่อนอื่นคือเราไม่อยากให้ตัว Snake ตัวนี้ถูกทำลายนะคะ เพราะว่ามันจะได้งอกให้เราใน turn ต่อไป พี่ปุ๊กก็จะเอาตัวการ์ดตัวนี้มา Nut Signal นะคะ มาวางไว้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้นะคะก็อ๋อไม่ได้ดิ โอ๊ยไม่ได้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอคิดก่อน ตอนแรกพี่ปุ๊กคิดว่าถ้าเกิดพี่ปุ๊กจะวางตรงนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า เมื่อถูกทำลายมันก็จะส่ง damage มาแล้วมันจะมาโดน snake ของเราตายด้วย ดังนั้นพี่ปุ๊กจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นการ์ดนี้แทน การ์ดนี้จะทำให้ซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าเราแล้วก็ด้านข้างเรานะคะ damage ลบสอง และถ้าเกิดศัตรูนะคะ damage เหลือศูนย์นะคะ ก็จะทำลายซอมบี้ตัวนั้นไปเลย ซึ่งพี่ปุ๊กคิดว่า น่าจะทำลายตัว Pirate True ตัวนี้ไปเลย โอเค ส่วนตัวนี้นะคะ ถูกลบไปก็เหลือหนึ่ง โอ้ยแต่ตัวนี้ยังอยู่ มันก็เลยส่งผลให้หลุมฝังศพสองอันนี้เมื่อมันเกิดขึ้นมามันก็จะได้ damage บวกหนึ่งบวกหนึ่ง โอเค ตัวนี้ถ้าโผล่มาปุ๊บ มันจะขโมยนี่ ขโมยเกาะของเราไปสอง สองบล็อก อุ้ยมันใช้การ์ด skill ทำลายเราด้วย ส่วนซอมบี้ที่เขาส่งมาที่อยู่ด้านขวาสุดนะคะ ตัวนี้จะส่งผลให้ซอมบี้ pirate ทุกตัวที่อยู่ใน map นี้นะคะ ถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะ โจมตี Plant Hero ของเราได้ ซอมบี้ด้านขวาสุดก็จะเพิ่ม damage ให้หนึ่ง damage แล้วก็เพิ่มเลือดให้หนึ่งเลือดเลยทีเดียว โอ้โห มันแข็งแกร่งจริงๆ ตอนนี้สิ่งที่น่าใช้ที่สุดก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอดี้การ์ดตัวนี้นะคะ สามารถเล่นบนน้ำได้ด้วย แล้วก็สามารถสร้างต้นไม้ไว้ข้างบนหรือข้างล่างเขาได้ด้วย ตัวนี้นะคะจะทำให้การ์ดของเราเต็มเลย พี่บุ๊กจะวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้ยิงเท่าไหร่มันก็มันมี skill Blue Eye ถ้าตัวนี้ยิงใส่เรายังไงบล็อกก็ไม่ขึ้น พี่ปุ๊กจะไว้ตัวนี้นะคะ เพื่อทำลายตัวนี้ แล้วพี่ปุ๊กก็จะวางไว้ตรงนี้ เพื่อที่ทำลายตัวนี้เหมือนกัน โอเค ไป ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ใช้ skill card นะคะ เป็น Deadly Card การ์ดนี้ส่งผลให้เมื่อซอมบี้ทุกตัวนะคะ โจมตีต้นไม้ของเรา ไม่ว่าต้นไม้ของเราจะมีเลือดเหลืออยู่เท่าไหร่ ต้นไม้ของเราจะตายในทันทีค่ะ ตอนนี้เป็นราวที่เจ็ดแล้วนะคะ เอ๊เราได้การ์ดมาใหม่นะคะ การ์ดนี้แพงมากด้วย ต้องใช้ดวงจันทร์ เอ้ย ต้องใช้ดวงอาทิตย์ถึงแปดดวงเลยทีเดียว ตอนนี้มีศัตรูมาใหม่นะคะศัตรูมาใหม่นี้น่ากลัวมากชื่อว่า Zombot Aerostatic Gondola นะคะ ชื่อยาวมาก ตัวนี้นะคะ โหดตรงที่เวลาเขาทำร้าย plant hero ของเราได้นะคะ เขาจะ random หนีไปอยู่เลนอื่นนะคะ แล้วเขาก็จะทิ้งซอมบี้โหดๆนะคะ ไว้ให้ในเลนนั้นด้วย ซึ่งเราจะต้องแก้โดยการที่เราจะส่ง เราจะส่งตัวนี้ไปนะคะ ให้เขามาลงในพื้นธรรมดานะคะ แล้วเราก็จะปูพื้นนะคะ ซึ่งพื้นที่เราปูนี้นะคะ เป็นพื้นอมตะค่ะ ซอมบี้ไม่สามารถสร้าง damage ให้กับต้นไม้ที่อยู่บนพื้นนี้ได้นะคะ ซอมบี้ต้องแก้เกมโดยการปูพื้นทับอีกทีนึง ไม่งั้นไม่สามารถทำ damage ให้กับต้นไม้ที่อยู่บนพื้นนี้ได้ค่ะ เราสามารถทำให้ศัตรูกลายเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งพี่ปุ๊ก เลือกแปลงตัวนี้ โอเค ตัวนี้ใน turn แรกก็ damage จะบวกสาม หลังจากนั้น turn ต่อไปก็จะเหลือแค่หนึ่ง ส่วน damage ของซอมบี้ตัวนี้นะคะ ทุกๆครั้งที่เราได้การ์ดมาใหม่นะคะ ตัวนี้จะทำร้ายเรานะคะหนึ่ง damage และเนื่องจากตัวนี้มี skill Blue Eye นะคะ มันสามารถทำร้ายทะลุเกราะได้ แล้วก็ค่าเกราะเราก็ไม่ขึ้นด้วย ต่อไปพี่ปุ๊กจะส่ง Dark Metal Dragon Foot นะคะ ตัวนี้ส่งไปปุ๊บ จะทำให้เลน สามด้าน ตรงกลางซ้ายขวานะคะ ถูก damage ไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ซอมบี้ trick cost ก็คือ skill การ์ดของฝ่ายตรงข้าม ขึ้นราคาไปบวกอีก หก สมอง พอราคา skill card ขึ้นถึง หก สมองนะคะ พอถึง trick shot ซอมบี้ฝั่งนู้น อาจจะไม่มีค่าสมองพอในการลงการ์ดนะคะทำให้เขาจะต้อง ข้ามไปเลย กลายเป็นต้องบังคับสู้เลยต่อไปนะคะ เป็น turn ที่ เก้า แล้ว ตอนนี้ซอมบี้ฮีโร่นะคะ ได้ส่งซอมบี้ตัวใหม่มา skill ตัวนี้นะคะ เมื่อเขาลงแล้วนะคะ จะส่งซอมบี้ pirate นะคะ สุ่มมาให้ฟรีถึง สอง ตัวนะคะ ตอนนี้ก็มีโผล่มาทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยทีเดียว โอเค พี่ปุ๊กจะทำลายตัวนี้ก่อน เพราะตัวนี้มี skill ยิงทะลุ ต่อไปพี่ปุ๊กจะใช้ตัวนี้นะคะทำลาย ตัวนี้สามารถดึงศัตรูที่เกิดมาใหม่นะคะ ให้มาอยู่ในเลนต้นไม้ต้นนี้ได้ แต่ตอนนี้คือพี่ปุ๊กใช้ทำลายตัวนี้ก่อน ตอนนี้เราจะโดน damage ห้า damage เต็มๆเลยนะคะ จากจากซอมบี้ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถสร้าง damage ให้ฝั่งตรงข้าม หก damage เหมือนกัน เกมนี้เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ ฝ่ายตรงข้ามก็เหลือการ์ดอยู่แค่สองใบเท่านั้น เอาล่ะ เริ่มต้นปุ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ทำ damage ไป เจ็ด โอเค ตอนนี้เหลือเลนน้ำนะคะ ที่เราไม่ได้ป้องกันอะไรเลยนะคะ นี่เลนน้ำนะคะ ตอนนี้พอเขาโจมตีฮีโร่ของเราได้นะคะ เขาก็จะย้ายที่แล้วก็ random ซอมบี้ทิ้งเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาทิ้งตัวค้างคาวไว้ แต่เรามีต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้นะคะ ไม่ว่าซอมบี้ตัวไหนเกิด มันจะดึงซอมบี้มาไว้เลนเดียวกับต้นไม้ต้นนี้ ตอนนี้เราโชคดีมาก เราได้การ์ดใบใหม่ เป็นการ์ดที่ทำให้บล็อกของเรานะคะ การ์ดของเราเต็มค่ะ เราวางปุ๊บนะคะ การ์ดของเราจะขึ้นเต็มเลย โอเค ถ้าเกิดไม่ใช่ซอมบี้ที่เป็น Blue Eye นะ ก็จะไม่สามารถโจมตีเราได้ หลังจากนั้นพี่ปุ๊กจะใส่การ์ดตัวนี้ทำให้ซอมบี้ก่อนที่จะเล่นนะคะ โดน damage ไปอีกสอง damage นะคะ ก่อนที่ใครจะเล่นเลนนี้ก็ตาม โอเค เรามาเริ่มกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไอตัวค้างคาวนี้ก็คือตัวนี้มัน random มาให้ เย้ ในที่สุดก็ เราก็สามารถจัดการมันได้นะคะ เพราะเลนนี้มันไม่ยอม <laughs> ลงอะไรเลย ในที่สุดนะคะ challenge ของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปหลังจากนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะมาสอนวิธีการเล่นเกมนะคะ แล้วก็ skill ของแต่ละตัวให้น้องๆรู้กันนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมี skill อะไรน่าสนใจขนาดไหน แล้วอีกอย่างก็จะมาเล่น daily นะคะ challenge daily แล้วก็มาช่วยลุ้นกันว่าพี่ปุ๊กจะชนะและผ่านมันไปได้ไหม เพราะบางทีบางครั้งพี่ปุ๊กก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะ เอ ไอ เกมนี้นะคะ ฉลาดมากบอกเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมนะจ๊ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยจ้าเจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย